สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวกานต์ธิดา ไชยเทพ อยู่ชั้นปีหนึ่งคณะมนุษยศาสตร์ สาขาภาษาอังกฤษค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำแอปพลิเคชันนะคะ ที่ชื่อว่าแอป Flexil เป็นแอปวาดหรือว่าแอปจดโน้ตที่คล้ายๆกับแอป Good Note ค่ะ แต่ว่าเป็นแอปที่ไม่ต้องเสียเงิน แล้วก็มีฟังก์ชันหลาย ๆ ฟังก์ชันที่คล้ายๆกับแอป Good Note เลย ซึ่งสามารถนำไปใช้จดเวลาเรียนหรือว่าต้องการจะจดโน้ต ในแอป Flexil นะคะ ถ้าเราเข้าไปแล้วเราสามารถเพิ่มโฟลเดอร์ ที่ปุ่มขวาล่างได้ เป็นปุ่มบวกขวาล่าง แล้วก็สร้างโฟลเดอร์ขึ้นมา เราจะมีเป็นโน้ตให้สร้างในโฟลเดอร์อีกที พอเราสร้างโน้ตเนี่ยมันจะมีฟังก์ชันหลาย ๆ อย่าง ก็คือเราสามารถเลือกหน้าปกของโน้ตนี้ได้ แล้วก็สามารถเลือกเป็นตัวกระดาษนะคะ เป็นกระดาษที่จะเป็นทั้งลายตาราง เป็นกระดาษเปล่า หรือว่าเป็นลายจุด หรือว่าเป็นลายเส้นเอาไว้จดก็ได้ แล้วเราก็สามารถเลือกสีเลือกขนาดของตัวกระดาษได้ด้วยค่ะ ในฟังก์ชันของการเขียนนะคะ เขียนโน้ตหรือจดโน้ตเนี่ย เราสามารถเลือกได้หลายสีเลย เพราะว่าแอปไม่จำกัดสี เราสามารถเลือกสีได้ว่าเราต้องการสีอะไร แล้วก็มันจะมีการเขียนแบบว่ามีฟังก์ชันในการใช้เส้น เส้นเนี่ยเราสามารถเลือกเป็นเส้นปะเล็กปะใหญ่ได้หมดเลย ตัวแอปนะคะจะมีการให้สร้างเป็นรูปเรขาคณิต รูปดาว รูปวงกลม รูปสามเหลี่ยมได้หมดเลย เพื่อที่เราจะต้องการจดโน้ตหรือการสร้าง mind map เพิ่มเติมในการสร้างสรรค์ผลงานในการจดโน้ตนั่นเอง แล้วก็ในแอปนี้นะคะจะมีสติกเกอร์หรือว่าโน้ตเล็กๆ ที่เมื่อเราต้องการที่จะโน้ตเพิ่มเติมเล็กๆบนหัวกระดาษนี้ก็จะมีการเพิ่มรูปภาพแล้วก็ crop ภาพที่เราสนใจจะนำมาใส่ในโน้ต นำมาใส่ได้ด้วย แล้วก็ที่สำคัญแล้วก็ที่แบบน่านำเสนอมากๆก็คือ เมื่อเราต้องการจดคำศัพท์ หรือต้องการจดอะไรเพิ่มเติม ในแอปเนี่ยจะมีตรงปุ่มซ้ายบนนะคะ ที่มันจะเป็นรูป กระดาษแล้วก็มีลูกศรชี้ขึ้น จะมีเป็นตัวนี้ซึ่งเมื่อเรากดเข้าไปเนี่ยมันจะขึ้นมาเพื่อให้เราจดเป็นคำศัพท์ vocabulary หรือว่าเป็นโน้ตสั้นๆ ที่เราต้องการจดเพิ่มเติมได้ค่ะ กระดาษหรือตัวโน้ตเนี่ยที่เราชอบมากๆก็คือมันไม่จำกัดในการเพิ่มโน้ตว่าเราต้องการโน้ตกี่หน้าเพิ่มกี่หน้า แล้วเราต้องการจดกี่หน้า และอีกฟังก์ชันที่น่าสนใจมากๆ ก็คือเราสามารถนำไฟล์จากที่อื่นมาเขียนในแอปนี้ได้ด้วย อย่างเช่น ที่เรายกตัวอย่างก็คือเรานำไฟล์จาก เอ่อ Mango Canvas นะคะ แล้วก็นำนำเข้าใน แอป Flexil แล้วมันก็สามารถใช้ได้ปกติเลย ก็สามารถใช้ไฮไลท์ สามารถเขียนโน้ต แล้วก็เพิ่มเป็นไฟล์ เอ่อแล้วก็มาใส่โฟลเดอร์ที่เราต้องการจัดเก็บได้ด้วยค่ะ เรามาฟังกันในเรื่องของข้อจำกัดในการใช้แอปพลิเคชันนี้นะคะ แอปพลิเคชันนี้นะคะ คือมันจะมีข้อจำกัดคือมีคนที่ใช้ฟรีกับคนที่ใช้พรีเมียม คนที่ใช้พรีเมียมนะคะ ก็จะมีฟังก์ชันแล้วก็สิทธิพิเศษมากขึ้น และอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวแอปนี้นะคะ เมื่อเราต้องการแชร์ไปให้เพื่อนคนอื่น หรือต้องการแชร์ให้คนอื่นดูที่เราจดโน้ต มันจะมีลายน้ำของแอปพลิเคชันนี้ ซึ่งก็อาจจะไม่สะอาดตาสำหรับบางคนได้สำหรับแอปพลิเคชันนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นแอปหนึ่งที่สามารถใช้แทนแอปที่เสียเงินได้ ซึ่งเราก็ใช้แอปนี้มาตั้งแต่ตอนอยู่มัธยมหรือว่าติวหนังสือ ซึ่งเราอยากจะแนะนำเพื่อนๆทุกคนให้มารู้จักแอปนี้มากขึ้น เพราะว่ามันมีฟังก์ชันที่น่าสนใจ แล้วก็มีประโยชน์มากๆในการเรียนการสอนค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณค่ะ